พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพบกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดเนาะจ้ะ อากาศร้อนหลายค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยได้ปลาน้ำโขงค่ะ ลวกจิ้มปลาน้ำโขงนะจ๊ะ ฮ้อนแฮงพี่น้อง พาพี่พาน้องมานั่งกินอยู่น้ำโขงเลยเนาะค่ะ ป๊าดโตพี่น้อง เนื้อขาวๆค่ะ ป๊าด เนื้อลวกจิ้มปลาน้ำโขง แจ่วแบบแจ่วขิง แจ่วขิงมาเลยค่ะ ป๊าด เป็นตาแซ่บแฮง มา มาจ้ะ แซ่บๆนำเล็กเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะ ห้ำผักก่อนเด้อค่ะ ป๊าด พี่น้องค่ะ ป๊าด น้ำจิ้มแบบสุดยอดเลยค่ะ เฮ็ดเอง อู้ย นายฝูงบินต่ำค่ะพี่น้องค่ะ มาลักกินอยู่น้ำก็ยังนำมาอยู่ ป๊าด ขออนุญาตเด้อค่ะ เนื้อหวานแฮงค่ะ กินคักปานหยังค่ะพี่น้องค่ะ หอมๆเลยค่ะ จักสดบ่สดพี่น้องคะ จะเอาสดส่ำใดคะ ขึ้นจากน้ำมาเนี่ย อันนี้เลยค่ะ นั่งกะนั่งในทรายเลยค่ะพี่น้องคะนี่ นั่งกะเก้าอี้กะลุบลงลุบลงอยู่ค่ะ เนื้อปลาขาวแฮง มาเด้อจ้า แซ่บๆกับเล็กค่ะ สุกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลวกจิ้มเนาะค่ะ ปลาน้ำโขง เก้าอี้ก็ได้ ยุบลงยุบลงอยู่ค่ะ แซ่บคัก นายฝูงบินต่ำ ไปหลีอยู่ไสเด้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นจังสิมา มาบ่พ้อเนี่ย สิบ่ได้กางมุ้งกินบ่คะบัดหน้าเนี่ย เนื้อปลาแบบสดและหวานแฮงค่ะ น้ำจิ้มนะคะ แบบแซ่บ หอมขิงแฮงค่ะ ลงมานั่งกินอยู่น้ำโขงเลยเนาะค่ะ นายนำกองทัพบกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปาด ช้อนไปใส่เนาะค่ะ ปลาตัวนี้ 9 กิโลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หม่อง 10 คนพุ้นล่ะค่ะ จั่งสิกินเบิดปลาตัวนี้ ใหญ่แฮง เย็นคักค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้อง กล้องค่ะ กล้องกะสิตกบัดนี้ กล้องตกน้ำค่ะพี่น้องค่ะ